กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผมยุคนชนข่าว Easy ยุคนนะครับติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับภายหลังจากเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเจ็ดต่อสอง ให้นายกอุ๊งอิ๊งหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังจากนี้สักประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับ เดือนถึงสองเดือนศาลรัฐธรรมนูญก็น่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาว่าจะถอดถอนนายกอุ๊งอิ๊งออกจากตำแหน่งหรือไม่นะครับซึ่งวันนี้ก็มีคนไปยื่นซ้ำดอกที่สองดอกที่สาม ตอนนี้โดนไปหลายดอกละนับกันไม่หวาดไม่ไหวละนะเพราะว่า พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเคยทำนายเอาไว้บอกว่าสุดท้ายนายกอุ๊งอิ๊งก็จะต้องติดคุกนะแล้วก็จะต้องเดินทางออกนอกประเทศซ้ำรอยชะตากรรมของพ่อแล้วก็คุณอา บทสรุปจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า อาการน่าเป็นห่วง อาการน่าเป็นห่วงคือเมื่อวานนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยสองคนนะพยายามจะสั่งว่าไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ รอพิสูจน์เรื่องคลิปก่อนรอพิสูจน์ข้อเท็จจริงก่อนแล้วก็ให้หยุดเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงการคลังการต่างประเทศ นะคล้ายๆกับคุณทวีสอดส่องแต่เป็นเสียงข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงนะก่อนจะไปดูว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะโดนอะไรในดาบที่สองดาบที่สามดาบที่สี่ดาบที่ห้าดาบที่หกดาบที่เจ็ด คือจะบริสุทธิ์จะพ้นผิดหรือไม่พ้นผิดเนี่ยก็เหนื่อยนะ กว่าจะสู้คดีเอาตัวเองให้รอดจากวิบากกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็เหนื่อยละ อันนี้ก็ต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมานะคลิปเดียวสะเทือนทั้งแผ่นดิน นะคลิปเดียวนะสั่นสะเทือนเรือลั่นเลยนะ แล้วก็เป็นคลิปเดียวที่จะถูกดำเนินคดีไปอีกหลายกรรม หลายองค์กรอิสระเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันแต่ก่อนอื่นเราไปดูความ มั่นหน้ามั่นโหนกของนายกเขมรกันก่อนครับก็ว่าแล้วทันทีที่อุ๊งอิ๊งโดนสอยเพราะคลิปของ ฮุนเซนเนี่ยนะโดนสอยเพราะคลิปของฮุนเซน นะเพราะคุยส่วนตัวแล้วฮุนเซนก็เอามาเปิดเผยนายกรัฐมนตรีก็ขอโทษ ที่ใช้วิธีการที่หลายคนอาจจะไม่สบายใจ แต่ยืนยันว่าเจตนานั้นทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะนี่คือสาระสำคัญ ที่นายกรัฐมนตรีได้แถลง ทำเพื่อชาติ แต่เลือกใช้วิธีการที่หลายคนไม่สบายใจ บอกแบบนี้นะฮะบอกแบบนี้ นายกรัฐมนตรีเขมรล่าสุดเนี่ยออกมาปลุก ปลุก ปลุกขวัญแล้วก็กำลังใจชาวเขมร บอกว่าการที่ไทยเนี่ยมี มีความเคลื่อนไหว ห้ามพลเมืองกัมพูชาเข้าถึงปราสาทตาเมืองธม ถือเป็นการล้ำเส้นและอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่รุนแรงครับ ผมขอย้ำชัดเจนว่าพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมืองธมนั้นยังไม่ได้ตกลงกันเรายื่นเรื่องต่อศาลโลกไปแล้วการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งห้ามไม่ให้ชาวเขมรเข้าไปในพื้นที่ถือเป็นการละเมิดสถานะเดิมซึ่งได้ตกลงกันไว้ณวันที่เจ็ดมิถุนายนปีหกแปดและถือเป็นการข้ามเส้นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประกาศกล้าวเอาไว้นะนะเห็นไหมครับ คือเมื่อวานนี้ก็บอกว่าเฮ้ยจะเอาใครมาคุย ประเทศไทยไม่มีนายกแล้วใครจะคุยเรื่องด่านเห็นไหมอันนี้ก็ขิง ล่าสุดประกาศกล้าวเลยนะ ว่าไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามให้คนเขมร เข้าชมปราสาทตาเมืองธมนะครับ เออ นะถ้าหากว่าไทยยังห้ามอยู่นะครับถือว่าล้ำเส้นแล้วก็จะเจอผลลัพธ์ที่รุนแรง ขู่เลยครับเห็นยังไง ได้ทีขู่เลยนะประเทศไทยของเราก็เสียศูนย์นะถ้าเรา มองมันแบบตรงไปตรงมาผมก็เล่าข่าวมันแบบสถานการณ์จริงตอนนี้ประเทศไทยก็ถือว่าเสียศูนย์ ตั้งแต่โดนปล่อยคลิป ประเทศไทยนายกไทยก็เสียศูนย์มาแล้วดอกหนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งแบบนี้ ก็เสียศูนย์ ก็เสียศูนย์นะเพราะนั้นเนี่ยนายกเขมรก็ตามสันดานเขาแหละทั้งพ่อทั้งลูกก็เลยตามซ้ำไม่เลิกนะอันนี้ซ้ำเรื่องปราสาทนะแล้วก็ล่าสุดมีรายงานข่าวมาจากเขมรไทม์นะสำนักข่าวของเขมร บอกว่าตอนนี้นายกฮุนมาเน็ตสั่งยกเลิกการประชุม เจ บี ซี จี บี ซี อาร์ บี ซี ที่มีกำหนดการเดิมในเดือนกันยายนนี้ทั้งหมดแล้วนะครับอ่า นะครับ คือไอ้กรอบการประชุมแบบทวิภาคีครับ เจ บี ซี อาร์ บี ซี จี บี ซี ก็คือยกเลิกหมดเขมรไม่คุย นะยกเลิกหมดเห็นไหมครับเขาเรียกว่าได้ทีซ้ำเข้ามาซ้ำเข้ามาซ้ำเข้ามาแต่ซ้ำเนี่ยคนไทยไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับเราจะพูดแบบนี้ก่อนมันเป็นการปลุกกระแสชาตินิยม แล้วก็ซ้ำรัฐบาล ซ้ำรัฐบาลแล้วก็เขมรเองก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะ นะ ก็ อาจจะรู้สึกสะใจ ที่ได้ ที่ได้ จัดการ นายกอุ๊งอิ๊ง ที่ฮุนเซนเรียกว่าเป็นเด็กผู้หญิงเลยนะฮุนเซนเรียกนายกอุ๊งอิ๊งว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่ ไม่มีมารยาท ฮุนเซนมันเรียกแบบนั้น แล้วก็มันก็ประกาศตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่าง ตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรไปหมดแล้ว เรียกว่า ซัดตระกูลชินวัตรเนี่ยแบบ ไม่เหลือเยื่อใยเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวก็คอยดูนะเชื่อว่าสองพ่อลูกนะก็คงขย่มซ้ำกันไปอีกเพราะว่าเช้าวันนี้ฮุนมานีนะ ฮุนมานีที่ปลุกม็อบเขมรน่ะ เป็นลูกของฮุนเซนแล้วก็เป็นน้องของฮุนมาเน็ตเนี่ยนะ คุณผู้ชมครับก็ ไปเคลื่อนไหวที่แนวชายแดนตรงข้ามกับด่านช่องจอมห่างแค่ประมาณหกสิบเมตรหกร้อยเมตรหกน่าจะหลักหกสิบเมตรไม่ไกล คือไปรับแรงงานเขมรเนี่ยกลับประเทศ โดยบอกว่าจะมีงานของกลุ่มนายทุนชาวจีนให้ทำ ก็จะพาไปทำงานกับกลุ่มทุนจีน นะ ชัดเจนมากๆว่าตอนนี้สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชามันต่อกันไม่ติดแล้ว เพราะว่าไอ้ตระกูลฮุนเซนเนี่ยมันจะอยู่บริหารประเทศไปอีกชั่วฟ้าดินสลายใช่ไหมชาวเขมรชาวกัมพูชานะครับชั่วฟ้าดินสลายใช่ไหมในคนเขมรน่ะ ไอ้ไอ้คนเขมรน่ะ เพราะว่ารุ่นพ่อแล้วมารุ่นลูกเดี๋ยวก็ไปรุ่นหลานรุ่นเหลนนะเพราะฉะนั้นผมถึงพูดมาโดยตลอดไงว่าประเทศไทยกับกัมพูชามันต้องจบตั้งแต่รุ่นนี้ละ ให้มันจบจ้ะเจ็บแต่จบ เจ็บแต่จบให้มันจบที่รุ่นนี้ เลิกแบบจะโป่งจะเปิดปิดจะอะอะเอออะเอออะไอ้นั่นอะเลิก ประเทศไทยต้องหัดทำตัวเป็นพี่ใหญ่บ้างอะต้องแข็งแกร่งบ้างอะต้องเด็ดขาดบ้างจะไป uncle จะไปหลานอะไรแบบนั้นไม่เอาแล้วบทบาท นะไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะยิงกันนะครับไม่ได้บอกว่าจะสู้รบกัน แต่มันขนาดนี้แล้วก็ต้องจบแล้ว เพราะว่ายังไงเสียตระกูลฮุนก็ครองเขมรไปชั่วฟ้าดินสลาย ไม่มีทางเปลี่ยนหรอกครับ คนเขมรเนี่ยไม่ไม่กล้าหือกล้าอือกับฮุนเซนหรอกเพราะนั้น มันสืบทอดชั่วลูกชั่วหลานไปแล้วเพราะนั้นก็เลิกคบไปซะตัดจบความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างผมก็งงว่าทำไมไม่ทำ นะ ก็จบจบไปก็ดูเอาเถอะครับถ้าประเทศไทยไม่ต้องคบกับเขมรเนี่ยแล้วมันจะตายแล้วมันจะอยู่ไม่ได้เนี่ย พูดง่ายๆอ่าอะไรเนี่ยคงจะอ่านไม่ทันคอมเมนต์นะครับนะ ชัดเจนมันต้องชัดเจนก่อนเพราะนั้นเราก็จะเห็นเขมรซ้ำไทยเรื่อยๆแบบนี้แหละ นะ อืม นะทีนี้มาดูนายกรัฐมนตรีกันบ้าง นะ นายกไทยก็เหนื่อยนะ เหนื่อยนะนายกไทยเดี๋ยวผมให้ดู กำหนดการ วันนี้เอาเอาข้อแรกก่อนนะฮะกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน โดยโดยนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ไปยื่นหนังสือที่ประธานวุฒิ ยื่นหนังสือที่ประธานวุฒิ ยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรี จากเก้าอี้ รัฐมนตรีวัฒนธรรม อีก อีกตำแหน่งหนึ่งเห็นไหมซ้ำเข้าไปคือจริงไม่ถึงขนาดยื่นถอดถอนหรอกผมว่านะก็แค่ยื่นหนังสือให้ศาลตีความใหม่ ว่าการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย หยุดเฉพาะเก้าอี้นายก หรือรวมไปถึงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยไง นะเข้าใจป่ะคือต้องคือ หมอตุลจะไปยื่นให้ประธานวุฒิยื่นถอดถอนอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่จริงๆมันมันมีการวิจารณ์กันว่า ให้ข้อมูลกันว่า บทบัญญัติเรื่องกระทำผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยมันบังคับใช้กับตำแหน่งรัฐมนตรี และนายก เพราะ เมื่อสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มันก็ต้องหยุดทั้งนายกแล้วก็รัฐมนตรี ลักษณะน่าจะเป็นการยื่นเข้าไปเพื่อให้ศาลเนี่ยตีความว่าจะต้องหยุดทั้งหมด หยุดทั้งหมดรวมไปถึงรัฐมนตรีวัฒนธรรมด้วยหรือเปล่า แล้วศาลก็ให้นายกเนี่ยยื่นคำชี้แจงภายในสิบห้าวัน คดีในในเงื่อนไขข้อเท็จจริงมันไม่มีอะไรแล้วมันมีแค่นั้นน่ะ เพราะฮุนเซนก็ยอมรับว่าคลิปจริงอุ๊งอิ๊งก็ยอมรับว่าคลิปจริง ศาลจะตัดสินว่านายกผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่า ก็จบ คือรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยมันมีเรื่องของจริยธรรมร้ายแรง นะ โดนกันหลายคนนักการเมืองอะนะ สมัยก่อนก็ปารีนาก็เคยโดนไง ปารีนาก็โดนคุณช่อก็โดน เนี่ยอุ๊งอิ๊งก็มาโดนอีกเห็นไหมครับ นะไม่ได้มีแค่นายกเศรษฐานายกอุ๊งอิ๊งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็โดนแบบหนักเลยนะเรื่องจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย อ่า แล้ววันนี้เนี่ยก็มีกลุ่มคนไปยื่นหนังสือที่ปปชนะ ให้ถอดถอนครม.ทั้งชุดเลยครับ ทั้งครม.เศรษฐาแล้วก็ครม.อุ๊งอิ๊งเรื่อง งบเงินหมื่น เรื่องนโยบายงบเงินหมื่น ให้ถอดถอนทั้งคณะเลยครับ ทั้งการใช้จ่ายงบประมาณที่สิ้นเปลืองทั้งการโยกย้ายงบประมาณ ทั้งการทำไม่ได้ตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ ก็โดนทั้งคณะทั้งย้อนหลังไปหาครม.เศรษฐาครม.อุ๊งอิ๊ง แล้วก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมครับคุณสมชายแสวงการก็ไปแจ้งจับนายกอุ๊งอิ๊ง ที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง เรื่องกระทำผิดภัยความมั่นคงนอกไอจากนอกราชอาณาจักร โทษสูงสุดก็คือโอ้โห พวกนี้เป็นโทษหนักนะโทษเอ่อ เอ่อ ติดคุกหลายปีอะนะเป็นเรื่องภัยความมั่นคงอะ แล้วจำแล้วคุณศรีสุวรรณใช่ไหมก็ไปร้องที่ปปชไงไอ้คลิปเนี่ย แล้วก็มีคนไปร้องที่กกตด้วยพูดง่ายๆก็คือมีทั้งโทษ ถอดถอน แล้วก็โทษติดคุก เพราะฉะนั้น หลังจากนี้ไม่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อไปหรือไม่นะครับ นายกก็จะถูกดำเนินคดีตามเช็คบินจากคลิปอังเคิลฮุนเซนเนี่ย ไปอีกหลายปีเลยนะครับ ก็จะเป็น บ่วงเป็นวิบากกรรม ส่วนตัว ของนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ไปอีกยาวนาน ท่านก็ต้องไปสู้คดีอีกยาวนะครับ นะนี่โอ้โหอะไรนะยุคนใจเขมร <laughs> นะครับอ่าแล้วแต่นะอ่ะทีนี้นี่คือสถานการณ์ทางด้านการเมือง ส่วนใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลจะเป็นยังไงก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราก็ ค่อนข้างมีเรื่องให้จัดการเยอะ ไหนจะปัจจัยภายในไหนจะต้องปัจจัยภายนอกที่ต้องไปสู้รบปรบมือกับฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต นะครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นยังไม่จบเลย นะ ลาออกตอนนี้ก็ไม่ทันละหมายถึงว่าคดีก็โดนยื่นไปหมดละ นะ เออใครคุณภูมิธรรมเดี๋ยวไอ้ อะไรนะ ตอนนี้คุณ คุณสุริยะเป็นรัฐมนตรีรักษาการนายกรักษาการ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นคุณภูมิธรรมภาพก็ไม่ได้เลยอ่ะ คุณภูมิธรรมภาพก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเลยอ่ะในการที่จะคือยังไม่ต้องพูดถึงความรู้ความสามารถนะครับ เอาภาพก่อน คือตอนนี้ประเทศไทยมันต้องมีภาพบ้างอ่ะ ภาพคุณภูมิธรรมก็ไม่ได้เลยนะ ที่จะมาเป็น รักษาราชการ นายกรัฐมนตรีภาพไม่ได้ ชื่อเสียงไม่ได้ แล้วเอาใครอ่ะ นะจะให้นายกอุ๊งอิ๊งลาออกสภาเลือกนายกใหม่ จะเอาอาจารย์ชัยเกษมเงี้ยเหรออาจารย์ชัยเกษมที่กลับมาตีกอล์ฟร่างกายแข็งแรงแล้ว แต่ตอนนี้เสียงรัฐบาลก็ปริ่มน้ำนะ ถ้าโหวตนายกรัฐมนตรีตอนนี้เนี่ยต่อรองกันยับ มีโอกาสคว่ำมีโอกาสล้มสูง นะ มีโอกาสล้มสูงนะครับถ้าโหวตนายกใหม่ตอนนี้ เพราะนั้นมองไปทางไหนก็ เหนื่อยหมดเลยอ่ะ เหนื่อยหมดเลย ยุบสภาได้ไหมนายกรักษาการ เนี่ยก็ตีความอีกนายกรัฐมนตรีรักษาการเนี่ย ยุบสภาได้ไหมเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่ แล้วก็ให้ รัฐบาลใหม่เนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ไปแก้ไขปัญหากับเขมรแล้วก็ปัญหาภายในประเทศรวมไปถึงปัญหาอื่นอีกมากมายก่ายกองนะครับ ตอนนี้ก็เดดล็อก ตอนนี้ก็ติดไปหมดอ่ะ นะ ดีไม่ดีเดี๋ยวจะได้รัฐบาลไอ้รัฐบาลเพื่อชาติอ่ะ รัฐบาลอะไรเขาเรียกรัฐบาลเลยนะ รัฐบาลเพื่อชาติ รัฐบาลเฉพาะกิจรัฐบาลเพื่อชาติเพราะมันเล่น ติดแงกเอาไว้หมดไง อืมเล่นติดแงกเอาไว้หมดเห็นไหมครับนี่คือสถานการณ์ข้อมูลข้อเท็จจริงที่เอามานำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับหากชื่นชอบสื่อแบบยุคคนก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับช่วงท้ายของรายการนะครับมีสินค้าจากยุคนนะครับทั้งแหนมทั้งไส้อั่วทั้ง หมูเนื้อแดดเดียวทอดนะครับก็สามารถอุดหนุนกันได้เป็นของดีของแท้ชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่าน
หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ
สนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความครับ
inbox หรือว่ากล่องข้อความ ผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆ